พอแล้วพอแล้วบีเวอร์โอ้โห สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกช่วงนี้เรากินกันบ่อยนะฮะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยวันนี้มาอีกคันนะฮะไม่ธรรมดาจริงๆเลย อันนี้เจ้าของรถนะครับสวัสดีครับน้องบรีเวอร์นะฮะสำคัญนะฮะอายุแม่ง19เอง
สวัสดีครับ
FB แม่งล้นหลามมากเลยนะฮะไปดูเครื่องกันดีกว่า คันนี้ทำอะไรไปบ้างเนี่ย
มีเทอร์โบครับทำไส้เต็ม
เซ็ตโทโบนะ
ครับ
ที่ไหนครับเนี่ย
ทำ HP Service ครับ
งาน หลอก HP Service อุ้ยแรงม้าจะเท่าไหร่วะโทโบลูกใหญ่ขนาดนี้ใน FB เนี่ย
high boost อยู่551ครับ
โอ้ค่อนข้างแรงเลยนะ high boost 551ห้องเครื่องเนี่ยถือว่าโห โล่งมาก โหที่สำคัญเบรกเอเลสด้วย โหคันนี้ของแน่นยางมันอา ล้อแท้ ข้างในอะข้างในดูข้างในหน่อยดิ อ๋อข้างในยังเดิมอยู่นะโอ้ Perfect B รีโมท Defi ZD ผมจะบอกนะ19นะ ไอสัตว์แม่งมีฟอร์ดอีกคันขับไปดูฟอร์ดเลยดิเอี้ย งงกับเด็กสมัยนี้ขับ911อีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ทำอะไรเนี่ยโหทะเบียนแม่งทะเบียนก็รู้ไรสัตว์ว่ารวย
นี้ คันนี้มีล้อครับ BC Force
ดีฟอร์ด
แล้วก็จูน stage 1
โห
แล้วมีท่ออาร์ท่อซิ่งอย่างวิ่งคลิก
จับมือจับมือไอ้จัดสุดรับหญิงท้องหล่อเดี๋ยวเราท้องหล่อเปิดกันเดี๋ยว20เข้าท้องหล่อไปเลย
เหลือหญิงต้องรอ ครับ
เฮ้ยผมว่า ไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดดีกว่าพาผมไปกินตรงนี้เองเอา FB ไปนะไม่เอาป๊อต
จัดไปพี่ ได้ ครับ
มันไฮโซไปเราต้องนั่ง
ครับ
FB 500 ม้าดีกว่า ขึ้นมาได้ของ
เราไฮบูทไหมครับ
ไฮหมุนเลยก็ได้เฮ้ยบีเวอร์ถามมาดิขับรถแต่อายุเท่าไหร่วะเนี่ย
ครับ ผมขับตั้งแต่12 13อะพี่
โอ้ยสัตว์ขับรถยนต์เลยนะ
ครับ
โอ้ยเชี่ยคันแรกขับอะไรวะ
ขับ Civic FC ครับ RS
12มึงขับ FC
ครับ
โอ้ยทอ
มา 13ครับ
12 13เนี่ยเชี่ยมึงเด็กมากอ่ะ
ครับ
โอ้ยเชี่ยแล้วโตไปมึงไม่ขับแมคคาเรนหรืออะไรไปเลยเหรอวะ
ครับ
คือตอนนี้19มี911เต็มระบบ C43 AMG เดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับมี FB อีกโอ้เชื่อเลย
ครับ
อ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวอยู่ขวามือนะครับ โอ้ยเฮียโอ้ ย โอ้ยเฮีย พอแล้วพอแล้วพี่ว่าโอ้ยเฮีย เบรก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 เดี๋ยวไม่ทันเลย เฮียก็เบรกไม่อยู่จัดเดียวชิบหายจะถึงแล้วอ่ะ โหแรงมาก FB 500 มา ยังไงขอบคุณน้องบีเวอร์นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็อยู่ทางโน้นไม่กินต่ออีกชามแล้วเสียวว่าระยะสั้นมาก แม่งเฟี้ยวอ่ะเบรก200แบบตัวใกล้ๆเมื่อกี้จะให้ดูไมค์นะฮะว่าแม่งถึงตรงนู้น ขอบคุณมากครับกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดสายหนึ่งน้องบีเวอร์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ